ครบจบเรื่องประตูและหน้าต่างกับนันทะวัสดุก่อสร้างกว่า สี่สิบ ปีแห่งความไว้วางใจ เราเดินหน้าสร้างมาตรฐานตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตภายในโรงงานของเราเอง ไปจนถึงการนำเข้าและการจัดจำหน่ายอย่างครบวงจร ด้านการผลิต โรงงานของเรามีลายผลิตที่รองรับการสั่งทำสินค้า ผลิตออกมาอย่างมาตรฐาน ด้วยเครื่องจักรที่ครอบคลุมด้านการผลิตอย่างทันสมัย เพื่อคุณภาพสูงสุดในทุกชิ้นงาน พร้อมบริการรับผลิต โอ อี เอ็ม ด้านการนำเข้า เราคัดสรรวัตถุดิบด้วยตัวเอง เพื่อควบคุมคุณภาพและราคาให้ตอบโจทย์ต่อทุกการเปลี่ยนแปลงของตลาด ด้านการจำหน่าย เรามีเครือข่ายสาขาครอบคลุม ห้า แห่ง ได้แก่ สะเดา สงขลา สุราษฎร์ธานี ขอนแก่น และนครสวรรค์ พร้อมสินค้าภายใต้แบรนด์ จนได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า สี่พัน รายทั่วประเทศ นันทะวัสดุก่อสร้างจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับสินค้าให้ตอบโจทย์ทุกยุคสมัยแห่งโลกาภิวัตน์ เพราะเราพร้อมทั้งด้านการผลิต การนำเข้า และการจัดจำหน่าย และทีมงานคุณภาพที่มุ่งมั่นส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ ยินดีต้อนรับสู่นันทะวัสดุก่อสร้าง ครบเครื่องเรื่องสร้างบ้าน
บริษัทของเราจำหน่ายสินค้าหลากหลาย
เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูสินค้าที่ขายดีของทางร้าน ถ้าทุกท่านนะคะพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
งานอลูมิเนียมทางร้านจำหน่ายทางหน้าต่างและประตู ใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูง ทั้งบานประตูและวงกบ กระจกใสค่ะสีเขียวนะคะ ช่วยกรองแสง เส้นสักหลาดรอบวงกบทำให้ลดเสียงรบกวน ตัวล็อกกลางบาน ล็อกแน่นสะดวกรวดเร็ว หน้าต่างของทางร้านนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงมากค่ะ สามารถป้องกันการงัดแงะจากภายนอกได้ดี ที่สำคัญนะคะ ติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วเพียงแค่หนึ่งนาทีพิเศษนะคะสำหรับคนที่ต้องการสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ ทางบริษัทของเรานะคะ มีการรับผลิต โอ อี เอ็ม ค่ะ ในสินค้าจำนวนน้อยชิ้นจนถึงมากชิ้น ประตูของทางร้านนะคะ เราใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูงค่ะ ทั้งบานประตูและวงกบ ได้สินค้าครบเซตค่ะ วงกบ บานพับ ลูกบิดการโยก พร้อมกุญแจ ติดตั้งกันทั้งภายในและภายนอกนะคะ เพราะตัวนี้ค่ะปลวกไม่กินสนิมไม่ขึ้น วัสดุไม่ลามไฟ กระจกของตัวประตูนะคะ หนาถึงสองชั้นค่ะ และมีนะคะ เส้นสักหลาดค่ะรอบบานทำให้เปิดปิดนะคะ สนิทยิ่งขึ้นค่ะ
งาน ยู พี วี ซี ทางร้านจำหน่ายทั้งหน้าต่างและประตู หน้าต่าง ยู พี วี ซี ผลิตจาก ยู พี วี ซี คุณภาพดี กระจกหนาเป็นพิเศษ เสริมโครงเหล็กภายในตัวบาน ทำให้บานแข็งแรงและทนทาน กระจกใสเขียวช่วยกรองแสงและลดอุณหภูมิจากภายนอกเข้าสู่ภายใน ตัวล็อกกลางบานทำให้บานล็อกแน่นยิ่งขึ้น เสริมเส้นสักหลาดรอบตัวบานทำให้บานปิดสนิท ที่สำคัญนะคะ เวลาลูกค้าติดตั้ง มีรูระบายน้ำ เวลาฝนสาด น้ำสามารถไหลอย่างง่ายได้ สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบแห้งและแบบเปียก มุ้งสามารถถอดทำความสะอาดได้ค่ะ ประตู ยู พี วี ซี สินค้าของเราจำหน่ายทั้งแบบบานกระจกและบานทึบ สินค้าจำหน่ายเป็นเซต วงกบ บานประตู บานพับ สาม ตัว และลูกบิดกลมพร้อมกุญแจค่ะ สินค้าเหมาะสำหรับติดตั้งภายในตัวบ้านและพื้นที่เปียกชื้น โดนน้ำและความชื้นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่บวม ไม่ผุ ไม่ลามไฟอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับคนที่บ้านปลวกเยอะและมีความชื้นนะคะ
งานเหล็กทางร้านจำหน่ายสินค้าประตูค่ะ ได้สินค้าครบเซต ประตู วงกบ บานพับ ลูกบิดการโยก พร้อมกุญแจ วัสดุนะคะทำด้วยเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ ทั้งบานประตูและวงกบ ไม่ลามไฟ ปลวกไม่กิน สนิมไม่ขึ้น เหมาะติดตั้งภายในและภายนอก ที่สำคัญนะคะ รอบวงกบนะคะ มีการเสริมเส้นซับค่ะ เพื่อลดเสียงและแรงกระแทกเมื่อปิดประตู วงกบและตัวบานประตูนะคะ หนาเป็นพิเศษค่ะ รวมถึงตัวล็อกนะคะ สามชั้น บอกเลยค่ะว่าป้องกันการงัดแงะรวมถึงการโจรกรรมได้อย่างดีเยี่ยม
งานเมลามีน สินค้าทางร้านจำหน่ายประตู สินค้าจำหน่ายทั้งแบบเฉพาะบานและเซ็ตคู่วงกบไม้จ้อยทำสีโอ๊กซึ่งวงกบของทางร้านผ่านการอบแห้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบบานเมลามีนของทางร้านทำสีโอ๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีไซน์สวยทันสมัย ผิวหน้าแข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วนที่สำคัญเช็ดทำความสะอาดง่าย เพราะเครื่องเมลามีนเหมาะสำหรับใช้ภายในในพื้นที่ไม่เปียกชื้น น้ำหนักเบา ติดตั้งง่ายไม่ต้องทำสีเพิ่ม สามารถทำบานเปิดปิดและบานเลื่อนได้เลยค่ะ
งานลูกบิด digital door lock
งานลูกบิด digital door lock
เป็นระบบอัจฉริยะที่ใช้แทนการเปิดปิดกุญแจแบบเดิม โดยมีฟังก์ชันที่หลากหลายให้ความสะดวกและความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น
โดยมีฟังก์ชันดังนี้ สแกนลายนิ้วมือได้ หนึ่งร้อย user สแกนใบหน้าได้ ห้าสิบ user กดรหัส PIN ได้ ห้าสิบ user กุญแจ สอง ดอก คีย์การ์ด สอง ใบ มีแอปพลิเคชันในตัว สามารถปลดล็อกผ่านมือถือโดยระบบ Wi-Fi ดูกล้องเรียลไทม์และบันทึกวิดีโอได้ มีการรับประกันหลังการขายตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี
ลูกบิดดิจิตอลของทางร้านนะคะ มีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันค่ะ ดี แอล ศูนย์หนึ่ง สามารถติดตั้งได้กับประตูเมลามีนและ ยู พี วี ซี ดี แอล ศูนย์สอง ดี แอล ศูนย์สาม ติดตั้งทั้งประตูเหล็กและเมลามีนค่ะ งานประตูและงานหน้าต่าง ไว้ใจเรานันทาวัสดุก่อสร้าง เป็นทั้งผู้ผลิตนำเข้าและจัดส่งจำหน่าย
ครบจบในที่เดียวต้องที่นันทะวัสดุก่อสร้าง
นันทาวัสดุก่อสร้าง